ช่วงนี้เราสังเกตว่าการผูกขาดของร้านอื่นทำให้ประสบการณ์เล่นเกมของเหล่านักผจญภัยลดลง เวลาที่ใช้ฟังก์ชัน merge ในเตาเพลิงร้อน ด้วยเหตุนี้ทีมงานจึงได้ทำการปรับปรุงฟังก์ชัน merge ของเตาเพลิงร้อนมาให้ดียิ่งขึ้น ไปดูกันเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้างนะ ในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ เวลาใช้เตาเพลิงร้อนทำการ merge ไอเทม สูตร merge ที่สุ่มได้ประจำสัปดาห์จะไม่สามารถเปลี่ยนได้ และจำนวนไอเทมที่สามารถ merge ได้ต่อสัปดาห์ก็มี limit เช่นกัน แต่หลังจากอัปเกรดแล้ว กติกาหลักของการสร้างสูตร merge ยังเหมือนเดิมอยู่ แต่ตอนที่สร้างสูตร merge แต่ละช่อง Material จะมีตัวเลือกให้ถึง 3 แบบ เหล่านักผจญภัยสามารถเลือกใส่ตามที่เหมาะกับตัวเองได้เลย 1 ชิ้นต่อช่อง ถ้าหลังจากสร้างสูตร merge ไปแล้ว เจอปัญหาว่าในตลาดกลางมี material ไม่พอ หรือชนิดไม่ครบ จนทำให้ merge ไม่ได้ นักผจญภัยยังสามารถใช้วัตถุอื่นๆ จากตารางสูตรวัตถุมาแทนส่วนที่ขาดได้เลย ถ้าในสูตร merge เดียวกันมีช่องวัตถุที่เป็นเกรดเดียวกันอยู่ จะต้องใส่ material คนละชนิดลงในแต่ละช่อง สิ่งที่ต้องสังเกตคือ การอัปเกรดกติกา merge รอบนี้ จะไม่กระทบการใช้งาน Universe Stone และหินอวยพรกลุ่มดาวใช้งานได้ปกติ นอกจากนี้สำหรับกรณีที่ระบบ merge ของเตาเพลิงร้อนต้องใช้ material เยอะ หลังการอัปเกรดครั้งนี้จะมีการปรับกติกาสูตร merge ยกเลิกข้อจำกัดการซ้ำกันระหว่างไอเทมที่สามารถ merge ได้ และลบระบบป้องกันการซ้ำกันของสูตรในสัปดาห์ถัดไปออกไป หลังจากอัปเกรดแล้วนักผจญภัยสามารถกดปุ่มบวกที่อยู่ในแต่ละช่องวัตถุ merge บนหน้าจอใหม่ เพื่อเปิดดูหน้าสูตรเลือก merge ได้เลย ในหน้านี้นักผจญภัยจะเห็นช่องวัตถุ merge ทั้งหมด พร้อมรายการ material ที่เลือกได้ และสามารถจัดสูตร merge ได้อย่างอิสระ โดยสูตรนี้สามารถแก้ไขได้ตลอดเวลาเมื่อทำการ merge ไอเทมหลายชิ้นในครั้งเดียว ปริมาณ material ที่ต้องใช้ในสูตร merge ก็จะเปลี่ยนไปตามจำนวนไอเทมที่ทำการ merge ด้วย ถ้าเจอสถานการณ์ material ไม่พอ นักผจญภัยสามารถกดซื้อด่วนได้จากในหน้าจอ หรือใช้ Universe Stone หินอวยพรกลุ่มดาวมาเติมส่วนที่ขาดแทนก็ได้ สิ่งที่ต้องสังเกตคือ ทันทีที่ปิดหน้าจอ merge แผนที่ปรับแต่งเองจะถูกลบออกหมด เมื่อเปิดครั้งถัดไป สูตร merge จะกลับไปเป็นค่าเริ่มต้น ทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดการอัปเดตฟังก์ชัน merge ของเตาเพลิงร้อน ฟังก์ชัน merge material แบบใหม่ คาดว่าจะเริ่มใช้งานได้ในสัปดาห์ถัดไป หลังการอัปเกรดและผลการปรับครั้งสุดท้าย ให้ยึดตามที่เซิร์ฟเวอร์จริงเป็นหลัก พร้อมกันนี้ เรายังยินดีต้อนรับเหล่านักผจญภัยทุกคน มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการอัปเกรดครั้งนี้ได้ทุกเมื่อในคอมเมนต์